สวัสดีครับผม อากาศครึ้มหนักนะครับผม ฝนก็ตกเยอะ มาออก หากับ เจ้าตัวเล็กครับผมนี่ครับ จุดควันแหละ
สวัสดีครับ
เจอแล้วครับผม นี่ หัวน้ำป่องเลย อยู่ต่ำๆครับผม ไปเดี๋ยวขอตีเลยครับผมรังนี้ เป็นรังแรก เช้าวันนี้ครับผม มาใกล้บ้านครับผม เป่าใส่หนู โดนฝนมักจะดุ ไปเดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆครับผม โอ้โห เอากล้องใส่ไว้ในกระเป๋าถ่ายเองเลย นี่ครับผม เอาออกมาแล้ว น้ำเพียบเลยครับผม อ่ะไปครับผม ไปหาใหม่ครับ อ่ะเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม นี่เกาะหมกรังไม่ใหญ่ครับผม ไปเดี๋ยวผมตีออกมาให้ดูครับ อ่ะไม่หมานเลยดูหัวน้ำนิดนึง มีใหม่ ไปครับผมไปหาใหม่ครับ เอาเจอนี่อีกรังครับผมรังสวยด้วยรังนี้ นู่นครับผม ไปขอตีครับผม เขย่าเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหรังงามครับผม หัวน้ำก็พอได้เลย ไปครับผมเอาไปใส่ถังก่อนครับผม หาใหม่ครับ ใหญ่เปล่า ไปครับผมเจ้าตัวเล็กเจออีกแล้ว ใหญ่เปล่าครับ ใหญ่เปล่า ใหญ่ไหม พอได้ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหอยู่ข้างในเลยไง ไง จัดการเลย
ว่า ไอ้นั้นไม่ได้อีโม่เตียง
อย่าลีลา อ่ะสวัสดีครับผมมาหามิมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มา3คน เอาผู้ช่วยมาด้วยนี่จะตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
เอาจะใส่ก็ใส่ เอา
โยนมา
เดี๋ยวให้ไปดูมิมนะครับผมแล้วก็ ให้ผู้ช่วยผม
ว่าแล้วเต็มแผ่นยิงด้วย
เต็มแผ่นเลยไง
ใช่ไหมนักกิ้ง เฮ้ยนักกิ้งนี่ไม่รู้
โอ้อยู่อย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะเก่ง สวัสดีก่อน
สวัสดีครับผม
เอาผู้ช่วยมาช่วยนะครับ2 วัน 3 วันแล้ว
เต็มแผ่นจริง
วันนี้วัน ใหม่ครับผมฝนตก โอ้โหครึ้มมาอีกแล้วครับผม
สวยจริงว่ะพ่อ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ นะ เบาเบาเบา นี่ผู้ช่วยคนใหม่นะครับผม
เดี๋ยวเลย
วันนั้นก็ไปตามมาครับ โอ้ยเต็มแผ่นจริงๆสวย ไหนดูดิ
นี่ครับผม
น้ำใสแน่เลยสวยจริงๆไปะแล้วบ้าไม่หน้าก็ไม่โพกเลยมึง
หนังเหนียวครับ
<laughs>
อ่ะกันไกลนะ
ไปครับผมหาใหม่ครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ที่เก่าอยู่เลยไอ้ตัวเล็กเจออีกแล้วไหน
เขาบอกพวกเกาะน้ำยังโหนกเลย
เฮ้ยไหนพ่อดูก่อน
เนี่ยมันตัวตรงหมูดีกว่า เนี่ยหัวน้ำมีแล้ว เห็นไหมน่ะ
โอ้อยู่ข้างในนู่นเลยอะ
น่ะเห็นไหม
เฮ้ยน้ำมีแล้วเอาเลยแต่หลังคงจะเป็นเชิงกระดาษ ตีเลยโอ้โหอยู่ข้างในนู่นเลย
ทำไมผมหมาจังวะ
โอ้
ของไม่ต้องดูเนาะ
เพลินเลยครับผม <laughs> เยอะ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  ไป
บอกถึงเดินกว่าเนาะของคนเราเนาะ
เดินระวังกันมั่งเด้อไอ หมอเที่ยวไปบุกอย่างนั้น โม งูเงี้ยวงูมันเยอะนะทีเนี้ย บ่อเดินกันระวังมั่ง ฝนมันตกเมื่อคืน มันจะออกมาอาบแดดเลยช่วงเนี้ย
เดี๋ยวก็บุกเสียวเลย
ก็จริงๆอ่ะ แหมสองคนมึงเนาะเข้าไปกันป่าแหลกไปเลย มีหลังหน่อยเดียวนู่นเขย่าตัวแตก
มา
โอ้โห สีอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กี่ฟันก็ไม่มี
อุ้ยน้ำมี หนักอยู่
ไหนอ่ะ โอ้ยน้ำก็ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้ต้องเอาแล้วเนี่ยน้ำทั้งนั้นเลยเหลืองอลาม
เขาเรียกว่าตกเยอะมีค่า
ไปหาใหม่ครับโอ้โหป่าแหลกหมด <laughs> ลุยกันป่าแหลกเลย อ่ะดูสองคนมันเถอะมาแอบตีกันแล้วเอามาส่งให้ผมเป็นมินตัวผู้หัวน้ำสวยครับผม อีตรงเนี้ยที่ผมเคยเจอนะครับ ที่ว่าแผ่เบี้ยที่ผมทำคลิปก่อนไปนะครับผมน่ากลัวครับผม ไปไม่อยากให้เขาเดินลงไปกัน ไปครับผมหากันใหม่ครับผม เจออีกแล้วครับผมนู่น ไปดิจ้องอะไรอะ
ใครอะ
<laughs> นู่นครับผม
น้ำตก
หัวน้ำป่องเลย นู่นครับ
โอ้คนลอยมันตีไปแล้วพี่โอ
อันนี้มีน้ำ ไปเดี๋ยวดูอีกหลังเขาตีไปแล้วให้ดูครับผมรอยตีเมื่อวานครับผม เมื่อวานก่อนแน่นอนเลย เพราะใบไม้มันเหี่ยวฮะ
เจอแก้ว
เจออีกแล้ว อะไรวะเจออีกแล้วครับผม นี่รอยเขาตีไป นะครับอย่างใหญ่เลยเนี่ย นี่ครับผมตัวเต็มเลย แสดงว่ารังใหญ่มากไปเดี๋ยวไปดูของเจ้าตัวเล็ก
ทำใจพูดมา ไกลพ่ออยู่ไหนอะ
โย พี่ไปตีนู่น
ฮะ
พี่ไปตีนู่น
ทำไมอ่ะ
พี่ไปตีนู่นกันพี่ตีนี่กัน
ไอ้หยุดต่ำเปล่า
เดี๋ยวหนูไปเตียง สาม
เดี๋ยวมันจะตีเองมึงตีไปเลย ไหนอ่ะ
มองมันตาดีจริงๆอะดิ
เอาเฮ้ยไปตีดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไหนอ่ะ ไหน
เห็นไหมน่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างนู่นเดี๋ยวตีเดี๋ยวออกมาให้ดู
โอ้ใช้ล่างดำๆนู่น นู่นในป่า
เอาไปตีออกมาดิมองไม่เห็นมิม
ในลึบเลยลอยไปตี
โอ้โหไอ้ผู้ช่วยนี่ไม่เอาเรื่องแล้ว ให้ผมลงไปตีเองเดี๋ยวผมไปตีก่อนครับผม พอได้กินครับผม <laughs> หลังเชิงกระดาษไปเดี๋ยวรอดูของเจ้าตัวเล็กครับผม โอ้ยจะได้หาอีกสักกี่น้ำมืดไหมแล้วครับผม โอ้โหกำลังจะหมานกันเลย เยอะครับผม
เดินเลยหมอบอกเนี่ย
นี่ไอ้ตัวเล็กอยู่นี่มึงเดินเลยแล้ว นู่นอยู่นู่นข้างล่างนู่น
ใช่ผมเนี่ย
อ่ะมาดูหน่อยดิของเจ้าตัวเล็กโอ้โห ไอ้นี่มันไม่แหว่งอ่ะ
น้องหมอทำแตกเลย
ไม่ได้แตกกิ่งมันหัก
เออไปปาดลงกระป๋องเลย ปาดให้หมด เสร็จยังลูก โอ้โหเอ๊ะมันมองเห็นเนาะเรามองไม่เห็นเนาะ
ขายแล้วออกไม่ได้พ่อ
ไปเดี๋ยวพ่อไปรับไปเดี๋ยวหาใหม่ครับผม โอ้โหจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เจ้าตัวเล็กแงะมาเจออีกแล้วนู่นครับผม ไม่ใช่เล็กเลยครับผม เอ้ยรังนี้ผมต้องขึ้นเองครับผม เดี๋ยวนี่ครับผม ใหญ่มากครับผมเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูอาจจะเต็มแผ่นด้วยรังเนี่ย
โย
ฮะ
รอยหลังฉีกลงว่ะ
ลมตีไง
โอ้รอยหลังค่ะเดี๋ยวไปให้ดู
ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นตีเลยครับผม ผมขึ้นมาถึงแล้วครับผมดูหัวน้ำครับผมแล้วก็ใหญ่ด้วยสวยนะครับรังนี้ผมจะขอยกรังเลย นะครับผม ก็ ดูแล้วจะเต็มแผ่นใหญ่สวยนะครับผมหัวน้ำปิดตา แล้วเจ้านี่เขาขึ้นมาด้วยนะครับมารอรับข้างบน <laughs> นู่นสูงครับผมสูงเหมือนกันเจ้าตัวเล็กอยู่ข้างล่างรอรับอีกทอดครับผมกลัวเละนะครับผม ไปเดี๋ยวผมขอตัดก่อนครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างอีกทีครับผมไปครับผม โอ้ยไม่ไหว ต่อยจัด โอ้ย โอ้เรารู้ว่ารังเต็มแผ่น ผมคงจะปาดน้ำครับผม โอ้โหแต่ดูหัวน้ำครับผมสุดยอดสวยงามมากโดนไหมเต็มหัวเลย
ไม่โดนครับผมหนัง
เต็มหัว
เหนียวครับผม
โอ้เหนียว ไปเดี๋ยวขอเอา จัดก่อนครับผม รังใหญ่เมื่อกี้นะครับผม โอ้โหต่อยแบบ ตายอดตายอยากกันมาจากไหน3คนโดนหมดเลยนะครับผม แล้วนี่มาเจอนี่เป็นมิ้มใหม่ครับผมไม่ต้องกวนเฮ้ย ปล่อยมันเลยใหม่ไม่มีน้ำ อ่ะไปครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ไปครับผมสวัสดีครับผม